สถาบันอุดมศึกษาเอกชนนั้นเรามีทั้งวิทยาลัยทั้งมหาวิทยาลัยแล้วก็ทั้งสถาบันมีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับเราก็ถือว่า ในเอกชนเนี่ยมี diversity หรือมีความแตกต่างที่ค่อนข้างมากนะครับเราเองก็ พยายามทำให้เขาเข้าใจถึงบริบทของมหาวิทยาลัยแต่ละกลุ่มนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือก เป็นสมาชิกแต่ละกลุ่มเนี่ยตามความเหมาะสมของบริบทของแต่ละ กลุ่มของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเอกชนนี้โดยทั่วไปเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการที่เราทำงานร่วมกับ ธุรกิจอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็รวมทั้ง เอส เอ็ม อี ด้วยเพราะว่านักศึกษาของเราส่วนหนึ่งก็มาจาก เอส เอ็ม อี เหล่านั้นนะครับและมหาวิทยาลัยเอกชนก็กระจายอยู่ทั่วประเทศถึงเจ็ดสิบแห่งนะครับมีความใกล้ชิด ค่อนข้างมากครับเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราจะเน้นเรื่องความหลากหลายนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ใน กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ให้เหมาะสมกับบริบทของตนเองครับเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆที่อาจจะยังไม่เอื้ออำนวยอยู่นะครับอย่างเช่นสมมุติเราทำมหาวิทยาลัยที่เน้นนวัตกรรมเนี่ย กับมหาวิทยาลัยที่เน้นเรื่องการวิจัยเนี่ยกฎระเบียบต่างๆก็อาจจะต้องต่างกันนะครับแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับการ ขอตำแหน่งทางวิชาการนะครับวิชาการไม่ควรจะมีตำแหน่งทางวิชาการเฉพาะในเรื่องการวิจัยแต่ควรจะมีตำแหน่งทางวิชาการเชิงปฏิบัติที่เมื่อเราเนี่ยได้ทำงานร่วมกับภาคเอกชนแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ มีตำแหน่งทางวิชาการที่เน้นเรื่องความร่วมมือกับภาคเอกชนได้นะครับแล้วก็ประการที่สามเนี่ยผมผมเชื่อว่าเรื่อง เอส ดี จี หรือเรื่องการพัฒนาสู่ความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับควรที่จะเน้นในทุกกลุ่มของมหาวิทยาลัยไม่ใช่ว่าไปเน้นเฉพาะกลุ่มมหาวิทยาลัยใดกลุ่มมหาวิทยาลัยหนึ่งนะครับอาทิเช่นแม้แต่มหาวิทยาลัยที่ทำงานร่วมกับภาคอุตสาหกรรมหรือมหาวิทยาลัยวิจัยเนี่ยผมผมถือว่า เอส ดี จี และ เอส อี พี ก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยควรจะมีการเน้น ในทุกๆกลุ่มนะครับอันนี้ก็คืออยากจะให้มีการปรับปรุงเรื่องตัวชี้วัดนะครับแล้วก็ประการที่สองก็คือปรับปรุงในเรื่องเกี่ยวกับ กฎระเบียบต่างๆให้เอื้อต่อการ ที่แต่ละมหาวิทยาลัยจะปฏิบัติภารกิจของแต่ละกลุ่มได้อย่างคล่องตัวครับ ผมคิดว่าอุดมศึกษาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การพัฒนาความหลากหลายในหลายๆด้านให้สอดคล้องกับ เป้าหมายแต่ละเป้าหมายที่ทั้งหมดก็มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศทั้งนั้นครับแล้วก็ในฐานะที่สถาบันอุดมศึกษาเอกชนนั้นเนี่ยมีความใกล้ชิด กับ ธุรกิจอุตสาหกรรมแล้วก็ชุมชนเป็นอย่างมากนะครับผมเองก็คิดว่า เราเองก็จะได้มีโอกาสทำงานเพื่อช่วยธุรกิจแล้วก็ชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังมีปัญหาค่อนข้างมากนะครับ ถ้ามหาวิทยาลัยมีความคล่องตัว และสามารถทำงานร่วมกันนะครับ เข้าไปพลิกโฉมธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต่างๆ ให้มันทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ได้ ผมคิดว่าคงจะไม่ได้เป็นประโยชน์กับน้องๆ แต่เพียงอย่างเดียว แต่ก็จะเป็นประโยชน์กับ ธุรกิจในภาพรวม และก็เศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศด้วยครับ